สวัสดีครับ วันนี้ขอมารีวิวขลุ่ย E flat นะครับ เป็น E flat ต่ำนะครับ มีเจ้าของแล้วหนึ่งเราใครอยากได้แบ่งไปได้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ กับความยาวขนาด อันนี้เปรียบเทียบกับขลุ่ยของช่างอื่นนะครับ เป็น A flat เห็นไหมฮะ A flat ซึ่งสูงกว่า สี่ เสียง ยังยาวกว่า E flat ซึ่งต่ำกว่าเลย ฉะนั้นการสร้างขลุ่ยเราสร้างด้วยองค์ความรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเสียงให้ดูนะครับ อย่างสมมุติผมเป่าอันนี้นะครับ นี่คือ E flat นะครับ ไม่ว่าจะสูงหรือจะต่ำนะครับขลุ่ยเราทุกเรามี intonation หมดนะครับ และขลุ่ยเหล่านี้ก็เป่าได้ถึงเรสามเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เรามาเทียบดูนะครับสามนิ้วกับสามนิ้วนะครับขลุ่ยยาวไล่เรียกกันเลยนะครับ แต่เสียงต่ำกว่ากันถึงสี่เสียง เห็นไหมครับ ฉะนั้นขลุ่ยเสียงต่ำไม่จำเป็นต้องยาวไม่จำเป็นต้องใหญ่ สร้างด้วยความรู้นะครับ ใครอยากได้ขลุ่ย E flat ต่ำผมยังเหลือให้อีกหนึ่งเรานะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่าขลุ่ยต่ำทำไม่ยากนะครับ แต่คนทำกันไม่ค่อยได้ แล้วก็ยังมีความรู้ผิดๆนะครับ บางคนก็บอกว่าขลุ่ยเสียงต่ำเพี้ยนง่าย นั่นคือองค์ความรู้ผิดๆนะครับ บรมครูสามท่อน ได้กล่าวเอาไว้ขลุ่ยเสียงต่ำทำยากเพี้ยนง่าย อย่าไปเชื่อนะครับ โอเคครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขลุ่ย E flat ขอบคุณมากครับ